เล่าเรื่องเจอผีให้กูฟังก่อนคือ
ไอคิวเจอไม่ใช่เหรอวันนี้
อะไรใครเจอ
ไอคิว
ไอคิวเจออะไร
ก็บอกว่าเห็นอยู่ข้างในนะ
ใครเจอนะไอคิวเจออะไรคิวเจออะไร
ก็เลยมันบอกว่าพี่หลอกผมหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อืม
แต่ไม่รู้มันเห็นหรือเปล่าแต่ พอไม่เห็นแต่ผมเห็นอยู่เนี่ย
มึงเห็นใคร
ไอ้ตรงที่ทำกับข้าวอ่ะ
มึงเห็นใคร
ผู้หญิงนั้น ไอ้คิวมันท้าไง
ไม่ตอนนี้ยังอยู่ไหม
ไม่มีหรอกพี่ ไอ้คิวกลับแล้ว
ไม่ตอนนี้ผู้หญิงยังอยู่ไหม
ไม่อยู่
แล้วมอเตอร์ไซค์มาล้างรถแล้วมอเตอร์ไซค์หายคนหาย มอเตอร์ไซค์ทะลุกำแพงมาล้างรถคืออะไรที่มึงบอกกูอะ
เหมือนผมล้างให้แล้วไงแต่ไม่ใช่อ่ะคือไอ้เรื่องจริงนะ แล้วมันหายไปเลยอ่ะ
ใครหาย
ทั้งหมดเลยอ่ะผมยังงงอยู่อ่ะ
มันจ่ายตังค์หรือเปล่า
ใช่
จ่ายไหม
ไอ้เรื่องจริงอ่ะผมไม่เคยลบหลู่นะคือมัน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บหายไปเลยอ่ะคือ
มันจ่ายตังค์หรือเปล่า
ไม่ ฉีดแค่น้ำหายไปเลยอ่ะ
ใครฉีดแค่ไหนแล้วมึงฉีดน้ำตอนไหน
ผมว่าฉีด
ฉีดตอนก่อนปิดร้านหรือว่าปิดร้านไปแล้ว
ก่อนปิด
ก่อนปิด
ก่อนในคันคอน
ก่อนรถตู้
ก่อน ใช่ใช่ใช่
คือเขาขับรถเข้ามาล้าง
ไม่ได้ข่าวมันมาแล้วเห็นเลยอ่ะ
แล้วเขามายังไง
ก็มาแล้วก็จอดแล้วก็มาล้างปกติ ไม่ใช่มาหายเลย
แล้วจ่ายตังค์หรือเปล่า
อืม
จ่ายไหม
ไม่คือหายเลย
งั้นเดี๋ยวกูเปิดกล้องดูนะ
พี่มองไม่เห็นหรอกเพราะพวกนี้ผมโคตรสิ่งที่มองไม่เห็นเรางงเลยนะ
ส้นตีนเธอจะมองไม่เห็นได้ยังไงใช้ของร้านกูฉีดน้ำร้านกูกูต้องมองเห็นดิ มึงได้ล้างหรือเปล่า
ก็วันนี้ผมเจอ
มึงได้ล้างไหม
หลายรอบครับ อะไรพี่
มึงได้ล้างไหมมอเตอร์ไซค์มึงได้ล้างไหม
ถามว่าล้างไหมก็ล้างแต่
แล้วมันจ่ายตังค์หรือเปล่า
คือสิ่งที่เรามองไม่เห็นอะ
มันจ่ายตังค์หรือเปล่า
สิ่งที่มองไม่เห็นนะ
มึงไม่ไหวแล้วล่ะ มึงเมาแล้วเนี่ย
รู้คือเหมือนผมเบลอไปเลยอะแต่นะ